วันนี้เวลา 13:56 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาพระราม 8 ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่ 1/2564 ในการนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา และจากนั้นได้ทอดพระเนตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกที่โครงการพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง บริษัทแทงโก้เลเทอร์จำกัด บริษัทแพรคติก้าจำกัด และสตูดิโอ ODA สนองพระราชดำริ คิดพัฒนาลายเสื่อกกของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ให้ทันสมัย แต่ยังคงเอกลักษณ์ท้องถิ่นไว้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สมาชิกจะใช้กกธรรมชาติปราศจากสารเคมีทอเป็นเสื่อ เพื่อนำส่งไปสร้างสรรค์เป็นกระเป๋าถือกรอบรูปและกล่องอเนกประสงค์ต่างๆ ช่วยเพิ่มมูลค่าและรายได้ที่ยั่งยืน ผู้ที่สนใจสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกเหล่านี้ได้ที่ร้านพัดพัดทั้ง 9 สาขาทั่วประเทศ ในการนี้นายประวิตรบุญมีผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเก้าอี้ทำจากไม้ยูคาลิปตัสบุด้วยเสื่อกกเป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านหนองแคนอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ที่พระราชทานพระราชดำริให้ร้านพัดพัดช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรในการพัฒนาอาชีพเสริมให้เกิดความยั่งยืน จากนั้นนายฐาปนะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบรมรูปหล่อหินอ่อนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่ 1/2564 มีสาระสำคัญได้แก่การรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ ที่ผ่านมาได้จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ใช้ป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยโควิด -19 พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 360 แห่ง อุปกรณ์เหล่านี้ยังช่วยรักษาผู้ป่วยโรคอื่นๆได้ด้วยเช่นกัน ด้านการรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจากผู้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายมี 12 แปลง รวมกรรมสิทธิ์ที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศทั้งสิ้น 58 จังหวัดจำนวน 594 แปลง มูลนิธิชัยพัฒนาได้นำที่ดินไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครอบคลุมด้านการเกษตรสังคมสิ่งแวดล้อมและพลังงานทดแทน ปัจจุบันมีโครงการที่กำลังดำเนินการรวม 78 โครงการสามารถขยายผลการพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมและความต้องการของท้องถิ่นรวมถึงส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรและชุมชนเพื่อเพิ่มทางเลือกและโอกาสในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ในปีที่ผ่านมามีผู้ที่สนใจเข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆ มากกว่า 4,000 คน เป็นการศึกษาดูงานและอบรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ส่วนงานด้านต่างประเทศมีโครงการในความรับผิดชอบ 8 โครงการใน 6 ประเทศ คือ สิงคโปร์ มาเลเซีย เมียนมา ลาว บังคลาเทศ และจีน แต่เนื่องจากการระบาดของโควิด-19 ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนการดำเนินงานในรูปแบบออนไลน์